วิธีเล่นตามนี้ คำเตือน เกมนี้มีฉากตกใจ จัมป์สแกร์ ภาษาที่ไม่สุภาพ และฉากที่รุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการเล่น ผู้ที่ขวัญอ่อนและเป็นโรคหัวใจไม่ควรเล่นคนเดียว ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เนื้อเรื่องในเกมนี้ถูกดัดแปลงขึ้นมาจากเรื่องจริงของผู้สร้างเกมนี้ในบางส่วน บุคคลตัวละครในเกมนี้เป็นเพียงแค่ตัวละครสมมติเท่านั้น โอเค งั้นขอตัดเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย เจริญเพราะงาน ชำนาญเพราะทำ ระยำเพราะปาก ลำบากเพราะกรรม คำพูดที่ปู่เขียนติดเอาไว้ใช้เตือนตัวเองและคนอื่นเสมอ ผมชื่อจอร์จ อายุ 23 ปี อาชีพตอนนี้คือขายขนมอยู่กับแม่ที่ตลาด ก่อนหน้านี้ผมย้ายไปอยู่กับพ่อกับแม่ ผมอาศัยอยู่ ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่กับพ่อกับแม่ ผมอาศัยอยู่กับปู่กับย่า พอตั้งแต่ที่ผมยังเด็ก ปู่กับแม่มีเรื่องต้องทะเลาะกัน ทำให้ผมต้องมาอยู่กับปู่และย่า ส่วนน้องชายของผมต้องไปอยู่กับแม่ ปู่กับย่านั้นรักผมมากๆ และคอยเป็นห่วงเป็นใยผมเสมอ ถึงแม้ว่าจะมีบางครั้งที่ปู่ชอบบ่นชอบว่าผมและย่าอยู่บ้าง แต่ผมก็ยังรักปู่อยู่เสมอ ในบางครั้งวันที่ผมหยุดเรียน พ่อก็ชอบพามาหาผม แล้วเอาผมไปทำงานด้วย ซึ่งก็เป็นการแอบพาผมไปหาแม่และน้องชายด้วยเหมือนกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมพยายามปกปิดไม่ให้ปู่รู้ว่าผมมาหาแม่ และผมก็พยายามอยู่ใกล้ๆพ่อตลอดเวลา เพราะถ้าเกิดว่าปู่โทรหาเครื่องผมหรือเครื่องพ่อจะได้คุยกันได้เลย ซึ่งแม้แต่ตอนที่พ่อไปทำงานผมก็ต้องไปด้วย งานที่พ่อผมทำก็คือ งานทำตู้ controller ไฟฟ้า ตอนที่ผมทำงานอยู่กับพ่อผมก็พยายามที่จะเรียนรู้และทำไปด้วย แต่มันไม่ใช่งานที่ผมชอบหรือถนัดเลย ซึ่งผมก็อยากที่จะเลิกทำ แต่มันก็เลิกไม่ได้เพราะว่าผมไม่อยากให้ปู่จะรู้ ทางด้านของปู่เองก็มีแผนว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไร่ของเขาที่ต่างจังหวัดกาญจนบุรี และจะให้ผมไปทำงานอยู่ที่โน่นด้วยหลังเรียนจบ หลังจากที่ผมเรียนจบปู่ก็วางแผนที่จะทำบ้านที่ในไร่โดยตัวเป็นบ้านที่ทำจากตู้คอนเทนเนอร์ แล้วให้พ่อมาช่วยทำให้ แต่พ่อของผมก็บอกว่าติดธุระอยู่ตลอด นานๆทีจริงๆจะมา แต่หลังๆพ่อก็แทบจะไม่มาช่วยเลย ปู่เองก็พยายามทำทุกวิถีทางที่ทำให้บ้านของเขาเสร็จ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อ วันแล้ววันเล่าที่ปู่พยายามทำให้บ้านเสร็จ แต่ก็ทำได้แค่เสาที่ใช้ต่อหลังคาเท่านั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไป ปู่ของผมก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ เฮ้ย วันนี้ขายของมันเหนื่อยมากเลย นอนพักผ่อนหน่อยดีกว่า พี่ครับเดินเร็วหน่อยครับพี่ พี่ครับผมเพิ่งสังเกตว่าห้องพี่ใหญ่กว่าห้องผมอีกอะนี่แค่ห้องนะไม่ใช่บ้าน หลังจากนั้นผมก็หลับไป ตรงนี้น่าจะเป็นคำบรรยายมากกว่าจอร์จพูดนะ ลาบหมูอร่อยมากนิก แน่ แน่นอนอยู่แล้วฝีมือตัวอย่าง แล้วจอร์จล่ะ อร่อยไหม อร่อยครับ ปู่ครับ วันเสาร์นี้ผมขอไปเที่ยวห้างเดอะมอลล์กับเพื่อนได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ ถ้าไปแล้วเกิดเจอพวกต่างสถาบันมาดักทำร้ายเราล่ะ จะทำยังไง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไปกับเพื่อน จอร์จน่ะ ไม่มีปัญหาหรอก แต่เพื่อนเราน่ะสิ เกิดเขาไปมีเรื่องอะไรขึ้นมา แล้วเราโดนลูกหลงเนี่ย ในสถานการณ์นั้นแล้วใครจะไปช่วยเราได้ แต่เพื่อนของผมไม่ได้มีนิสัยอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ย จอร์จเห็นข่าวไหม บางทีพวกที่มาหาเรื่องเราอะมีเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่อริก็ยิ่งมี จอร์จตัวสูงกว่าเพื่อนด้วยสิ ยิ่งเข้าตาพวกนั้นเลย ไม่ต้องไปหรอกจอร์จเชื่อปู่สิ วันหลังถ้าอยากจะไปเที่ยวห้างเดอะมอลล์เดี๋ยวปู่พาไปก็ได้ อยากกินอะไรเดี๋ยวปู่ก็ซื้อให้เอง โอเคไหมจอร์จ โอเคครับปู่ ทำไมปู่ถึงไม่ยอมให้เราไปไหนไปด้วยตัวเองสักทีวะ เอ๊ะ ฝันหรอกเหรอ ฝันเมื่อกี้นี้มันตอนที่เราอยู่ตอนม.1 นี่นา ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เราอยากไปเที่ยวห้างเดอะมอลล์กับเพื่อน แต่ตอนนั้นปู่ไม่ให้เราไปนะสิ แต่ตอนนี้ก็พอเข้าใจแล้วว่าที่ปู่ไม่อยากให้เราไปน่ะ ก็เพราะเขาเป็นห่วงเรานั่นแหละ เอ๊ะ ย่าโทรมาเหรอ สวัสดีครับย่า ฮัลโหลจอร์จ ทำอะไรอยู่ อ๋อ พอดีผมเพิ่งตื่นนะ อ๋อ จอร์จ วันเสาร์นี้ว่างไหม อ๋อ น่าจะว่างนะครับ มีอะไรหรือเปล่า จอร์จลืมไปแล้วเหรอ ก็งานทำบุญให้ปู่100 วันที่จะจัดวันจันทร์นี้ไง อ๋อ จริงด้วย ผมลืมไปเลย ช่วงนี้ผมมัวแต่ขายของจนลืมไปเลยว่าเดือนนี้มีงานทำบุญ100 วันให้ปู่ เดี๋ยววันศุกร์ย่ากับย่าจะไปกับอาตาลก็แล้วกันรอก่อนที่เชียงใหม่นะ จอร์จก็ไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะบอกแม่กับพ่อด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าพ่อกับแม่จะว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างผมว่าจะนั่งรถทัวร์ไปเชียงใหม่เองนะ จอร์จไม่เคยนั่งรถทัวร์มาก่อนจะเอาจริงเหรอ ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปก็ได้นะตอนงานศพก็บวชให้แล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอกผมอยากทำเพื่อปู่เพื่อคุณปู่อยู่แล้วอะครับ แต่ก็ต้องดูพ่อกับแม่ของจอร์จก่อนนะแต่ถ้าจอร์จต้องไปจริงๆก็ระวังตัวด้วยนะ โอเคครับย่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้ว จ้าแค่นี้นะบ๊ายบายปุ้นปุ้น ครับบ๊ายบายปุ้นปุ้น โอเคเราลงไปกินข้าวข้างล่างเลยดีกว่าและไปบอกเรื่องนี้กับพ่อกับแม่ด้วย โอเคครับสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพี่สะเอิญวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cage of Life กันซึ่งเกมนี้ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยผมไม่รู้ทำนี่คือเกมอะไรผมเพิ่งเคยแตะเลยอะไม่เคยเล่นเลยถ้าคุณเห็นคลิปเก่าว่ามีเกมนี้แสดงว่าจิตคุณปรุงแต่งความจริงผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน โอเคครับเราจะมาเล่นเกมนี้กันครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเลยที่เพิ่งเล่นเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเกมนี้จริงๆนี่มันไดอารี่ของฉันนี่นะทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้วะ ไดอารี่ของจอร์จเป็นจุด save คุณสามารถ save เกมได้ที่นี่ คำแนะนำควร save แยกเอาไว้เพราะเกมนี้จะมีหลากหลายทางเลือกหลากหลายจากจบควร save แยกไว้ดีที่สุดแต่ demo ไม่มีนี่เอ้ยไม่ใช่ผมไม่เคยเล่นเกมนี้เพราะฉะนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันมีหลายฉากจบเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอเค ทำอะไรได้บ้าง เหมือนกูจะทำอะไรสักอย่างอ๋อใช่เข้าห้องก่อนเลยห้องนอนของแจม อย่างที่กูบอก ห้องพวกเองมันใหญ่กว่าบ้านห้องกูอีก โอเค อันนี้ห้องพ่อแม่ reference ไม่ต่างกันอันนี้แค่มาพามาดูเฉยว่าในห้องมีอะไรบ้าง โต๊ะเครื่องแป้ง แต่แค่ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง ลงล่าง ตอนแรกผมอัดเกมเนี่ยแต่ภาพมันไม่คือบางครั้งภาพมันมันน่าจะเป็นเพราะว่าอะไรสักอย่าง หมูปิ้ง แต่ตอนนี้ผมลองเสียบการ์ดจอเข้าไปใช้แล้ว แจม ครับพี่ ตอนนี้พ่อกับแม่อยู่ไหน ตอนนี้แม่น่าจะอยู่ในห้องทำขนมนะครับส่วนพ่อผมไม่รู้ อ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่ลองไปหาเอาแล้วกัน ไม่กินข้าวเหรอ นี่ห้องอะไรอ่ะอ๋อห้องครัว ไหนบอกจะกินข้าวไงบอกย่า แกมันเด็กนิสัยไม่ดีบอกย่าจะไปกินข้าวแต่ความจริงไปหาแม่ ออกบ้านเลยแม่อยู่ข้างพ่ออยู่ข้างนอก ยังไม่มีเหตุผลที่ต้องออกจากบ้านตอนนี้ ให้สำรวจเมืองไม่ได้หรอไม่ต้องใส่ก็ได้นะวงกลมมาถ้าออกไม่ได้อ่ะ แม่ครับ เนี่ยอะไรอ่ะถาดหม้อข้าวหม้อแกงที่ยังไม่ได้ล้าง ถาดหม้อแกง เอาแม่ แม่
ว่าไงลูก
ตอนนี้พ่ออยู่ไหนหรอครับ
ตอนนี้พ่อน่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่นนะ จอร์จลองไปดูสิ
โอเคครับ ได้เลยไปหาพ่อเนี่ยอะไรอะ เครื่องตีแป้งทำขนมหม้อข้าวหม้อแกง โอเค เตาอบทำหม้อแกง โอ้ เตาอบ เข้าใจนะว่าทำไมเตาอบเป็นหน้าตาอย่างนี้ ห้องนี้ใช่ไหม โอ้พ่อหนีพ่อก่อนกลัว ห้องนี้ห้องอะไร อ๋อห้องน้ำ โคตรใหญ่ ใหญ่เกินความจำเป็น พ่อครับ พ่อ ว่าไงลูก พ่อครับ วันอาทิตย์นี้พ่อว่างไปงานทำบุญ100วันที่100วันปู่ที่จะจัดวันจันทร์นี้ไหมครับ โทษนะลูก วันอาทิตย์พ่อติดงานจริงๆ พ่อไปไม่ได้ พ่อขอโทษ โอเค พ่อครับ ผมขอนั่งรถทัวร์ไปเองเลยได้ไหมครับ ฮะ ผมขอไปนะพ่อ ผมอยากไปทำงาน เอ้ย ผมอยากจะไปงานบุญ100วันให้ปู่อะ ก็ได้ แต่ถ้าไปแล้วลูกจะไปถูกใช่ไหม ถ้านั่งรถทัวร์ไปเองเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรตรงไหน จะดูแลตัวเองได้ไหม ได้ครับพ่อ ผมก็โตแล้ว ผมรู้จักรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะ เออ งั้นก็ได้ เดี๋ยวใกล้วันไปเราค่อยมาวางแผนกันอีกทีก็แล้วกัน โอเค ขอบคุณครับพ่อ เออ หลังจากนั้นทุกคนก็ตกลงกันว่าจะให้ผมเดินทางไปวันเสาร์นี้ ซึ่งผมก็ออกเดินทางไปหวังย่า พ่อก็ช่วยออกค่าเดินทางและค่าอาหารให้กับผม ส่วนแม่กับแจมก็ช่วยผมจัดเสื้อผ้าและใส่กระเป๋าให้เดินทางกับผม และแล้วก็ถึงวันเสาร์ คุณได้รับกระเป๋าเสื้อผ้า เอาละใกล้ถึงสถานีขนส่งแล้ว รีบเข้าไปจองตั๋วดีกว่า อย่าเพิ่ง ไอ้ key item คือกระเป๋าเสื้อผ้างั้นหรือ เปิดไม่ได้ โอเค ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิ สวัสดีครับ
วันนี้จะไปเที่ยวไหนดีนะ
ไม่รู้ อ้าวโอ้โห เขาบังคับไม่ให้ไป แป๊บนึงนะ เกิดความสงสัย เฮ้ยเยสจอร์จรู้จักใช้ทางม้าลาย แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งคุยกับพี่ชายก่อน เฮ้ย วันนี้ทำงานเหนื่อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะครับ ผมก่อนจะไปเราต้องซนก่อน
ร้อนจังเลยร้อนร้อนจนเหมือนจะแห้งตายอยู่แล้วว่ะ ถึงจะอยู่เฉยๆแบบนี้แต่ก็ร้อนจังเลย เลิกงานสักทีกลับบ้านไปต่อโมเดลกันดั้มที่บ้านดีกว่า
เสียงย่าของผมอาจจะพากไม่ค่อยดีนะผมทำเสียงคนแก่ไม่เป็นแล้วอะป้ายรอรถทัวร์ นี่มันไดอารี่ของฉันนี่นะทำไมถึงอยู่ตรงนี้ได้วะเอ็งไม่ต้องแปลกใจหรอกเดี๋ยวเอ็งก็ต้องเจออีกเยอะ แยกไว้ก่อน
เมื่อไหร่รถไปจังหวัดลำพูนจะมาสักทีนะรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่รถไปจังหวัดลำปางจะมานะ ไม่รู้ครับพี่ ถ่ายได้ช็อตเด็ดพอดีเลยนักเรียนหญิงสองคนนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่ ฉันจะถ่ายทุกอย่าง แล้วเอาไปประจานลงทวิตเตอร์เลยก็แล้วกันเอาเรื่องแน่ ไปแป๊บนึงเจอผู้หญิง
เลิกงานสักทีกลับบ้านไปต่อโมเดลกันดั้มดีกว่า
อ้าวคนเดียวกันเหรอโอ้โหพี่โอ้มึงเดินไกลเท่ไปแล้ว หยุดก่อนผมมาห้ามแล้วสองสาว
นี่เธอน่ะทำไมถึงทิ้งขยะลงแม่น้ำล่ะทั้งที่ถังขยะอยู่ใกล้ๆแท้ๆ อะไรกันน่ะเธอน่ะมันก็แค่ขยะชิ้นเล็กๆนิดเดียวเองมันไม่ทำให้แม่น้ำเน่าหรอกนะฉันไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย แต่สิ่งที่เธอทำน่ะมันเป็นอันตรายนะต่อสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ที่นั่นและทำให้เป็นมลพิษด้วย
อ่ะแค่นี้เองเหรอ
วันนี้อากาศสดชื่นจังเลย
ไปจอร์จ เคยเห็นมีมนี่แบบมีมแอนโบอ่ะเดินไปเดินไปจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีใช่ป่าวะ ไม่รู้ ไปเราจะไปสถานีขนส่งแล้วไม่สนแล้ว เพราะว่ามีที่ให้สนต่อ ฉันชอบดูเกม Tale of the Abyss ที่ช่องเจียกิเจวิฟิตเล่นจังเลยคุณเจียกิไม่ได้สนุกสุดๆเลย นี่นายได้ฟังใจผูกเจ็บของพี่ต้นโทนี่ที่ร้องกับพี่เอกฮาร์ล็อกกี้ยัง เฮ้ยฟังแล้วเพลงเพราะมากๆเลย
ไอ้เดินทางมาเหนื่อยจังเลย อีก10 นาทีรถจะใกล้มาแล้วต้องเตรียมตัวแล้วสิ
เกมบริษัทเล่นฮาไม่จำกัดของท่านฟอร์ฟิเทียที่ช่องมังกร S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  อ่านไม่ออก From 6 from 48 Dimension World เนี่ยสนุกจังเลย
วันนี้ฉันจะสมัครงานฉันจะทำให้ดีที่สุดเลย
ระหว่างรอรถไปหาชานมไข่มุกกินดีกว่า แอร์เย็นสบายจังเลย
ในที่สุดกลับบ้านในที่สุดก็กลับไปถึงสถานีขนส่งสักทีกลับไปเล่นเกมบัวใครที่บ้านดีกว่า วันนี้ฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ว่าแต่เมื่อไหร่รถจะมาสักทีเนี่ยฉันอยากไปเที่ยวดอยสุเทพอ่ะ
รอไป CJ Channel by พี่ก๊อฟเป็นช่องตุ้ยช่องนี้เป็นเกม Roblox map Blox Fruits สนุกจังเลย ไม่มีใครพูดถึงพี่สะเอิญตัวจริงเลยเหรอ นี่ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะทำไมรถยังไม่มาอีกวะเนี่ย
ใจเย็นสิคะคุณเดี๋ยวรถก็มาแล้วค่ะ พ่อกับแม่หนูบอกว่าจะพาหนูไปเที่ยวที่จังหวัดพะเยาด้วยล่ะแต่ตอนนี้รถยังไม่มาเลย
เดินเดินเลยเดินพี่แนะนำให้เดินพี่รอ ขึ้นลิฟต์ไม่มีเหตุผลต้องขึ้นไป ไม่มีเหตุผลต้องเข้าไปคู่ ถึงเวลาเข้าสิ่งที่ควรเข้านี่มันห้องน้ำหญิง แฮ่ เอาล่ะรีบไปรอรถดีกว่า ล้างหน้าเสร็จแล้วรีบไปรอรถเลยดีกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดที่ เดี๋ยวพี่เห็นนี่ไหมเนี่ยผมเปิดประตูโชว์เนี่ยนี่เดี๋ยวจะเปิดอีกฝั่งหนึ่งด้วย มันไม่มีโคนพี่ก็เข้าไปสิวะ จัดงาวนี่เอ้ยขวางทาง
คุณต้องการไปที่ไหนคะ
เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ราคา693 บาทค่ะ
ครับ คุณจ่ายเงิน693 บาทได้รับ ตั๋วขึ้นรถ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ได้ตั๋วแล้วเด็ดเกอร์ ไปแล้วนะพวกพี่อย่าลืมดูช่อง Godmobius ด้วยครับพี่ ตอนนี้คุณมีตั๋วแล้วจะนั่งรอรถทัวร์ไปไหมนั่ง เอาละ นั่งรอรถตรงนี้เลยก็แล้วกัน ครึ่งชั่วโมงผ่านไป อะรถมาแล้ว เอาละขึ้นรถเลยดีกว่า เฮ้ยนั่นมัน คนดีเฮ้อ เฮ้อเฮ้อะไรวะพี่อยู่ดีพี่ก็เฮ้อ ผมทำงานเป็นคนขับไอ้คนขับรถคันนี้32 ปีแล้ว เสียดายจริงลืมซื้อชานมไข่มุกมากินก่อนขึ้นรถเลย
ขอดูตั๋วด้วยค่ะ
นี่ครับ คุณยื่นตั๋วขึ้นรถทัวร์ให้พนักงานดู
เชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญวัดใหม่เอ้ยเชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะ ในที่สุดก็ได้กลับไปเชียงใหม่แล้ว เราจะไปขายของที่เชียงใหม่สักที เดี๋ยวถ้ามัน work ได้ชวนคนที่บ้านมาอยู่ด้วย
แม่กับป้าพาผมไปที่ขายของที่โรงงานที่เชียงใหม่ ผมไม่อยากไปอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถึงเชียงใหม่แล้วป้าจะเรียกคนที่นั่นมารับนะ ได้ขึ้นรถสักที นอนงีบหน่อยก็แล้วกัน
ได้ขึ้นรถสักทีเล่น Genshin Impact และสุ่มกาชาที่อยากได้ดีกว่า ฮูเต๋า เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ขึ้นรถสักที แค่นี้เองเหรอ คนน้อยแท้ save ก่อน ไดอารี่ของจอร์จเป็นจุด save ขอบคุณครับ save ไฟล์3คุณต้องการนั่งรถเลยไหม คุณสามารถเดินสำรวจพูดคุยกับคนก่อนก็ได้นั่งเลย เพราะคุณก็คุยมาแล้ว ขอโทษนะครับ ผมขอนั่งข้างๆด้วยได้ไหมครับ อ่ะฮะ อ๋อได้เลยครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ ผมชื่อเหมัน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมชื่อจอร์จครับ ยินดีได้รู้จักเช่นกัน ว่าแต่คุณจะไปเชียงใหม่นี่จะไปทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับ อ๋อ ผมเดินทางไปทำงาน งานทำบุญ100 วันของปู่ที่ผมเสียไปนะครับ อ๋อ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนผมว่าจะเดินทางไปทำงานกับคนคนหนึ่งน่ะ ถ้ามีคนมาช่วยผมก็คงดีเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ คงเป็นงานที่เหนื่อยน่าดูเลยสินะ ใช่ คนที่ผมจะทำงานด้วยเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจพอสมควรเลย ถ้าใครสักคนมาช่วยด้วยก็ดีเหมือนกัน เหมือนกับคุณยังไงล่ะ ไม่เอาดีกว่าครับ <laughs> ผมมีงานประจำอยู่แล้วด้วย ผมแค่ล้อเล่นน่ะ มุกไง โอเคครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ตอนนี้รถจะออกแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโปรดนั่งรัดเข็มขัดเอาไว้นะ แงน อ้าว ยังไม่ขับ รถจะออกแล้วสินะ ระหว่างนี้เล่นเกม The Gate The Remain Memory ในมือถือรอดีกว่า เกมยาวนะ มึงเล่นไม่จบหรอกจอร์จ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ อะไรพี่อยู่ดีพี่ก็เฮ้อ หวั่นไส้จังเลยอะ รถออกแล้ว เอ้า ตกใจ นึกว่าเกมค้าง ไปแล้ว ไปโคตรนาน พี่ถ่ายคลิปอยู่ หัวม่วงแพ้ไปแล้ว ไม่มีใครห้ามเลย หลังจากนั้นผมก็หลับไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วผู้โดยสารคนอื่นหายไปไหนกันหมดอะ ลองเดินไปดูตรงที่คนขับดีกว่า เสียก่อนจอร์จ คนขับ อ้าว อยู่ดีก็ตัด เฮ้ย ไม่มีคนขับแต่รถขยับไปเองได้เหรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มานี่สิจอร์จ เอ๊ะ เสียงนั่นเหมือนกับปู่เลย ฉันควรทำไงดีนะ บางทางเลือกจะมีเวลาจำกัด การเลือกของคุณไม่สามารถรับรู้ได้ ฉะนั้นควรรีบตัดสินใจ ปะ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 เอาไอ้เดี๋ยว วิ่งไม่ทันเรื่องเลย บ้าเอ้ย ขาไม่ยอมขยับเลย What the อะไรว้าย ฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ตี 3แล้วเหรอ รีบเอาหลับไปตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ย จะว่าไป คุณเหมันที่นั่งข้างๆเราเนี่ยเขาหายไปไหนแล้วนะ วะเกิดอะไรขึ้นนะ เจ็ดแหม่มรถด้านหน้าไปของเขาวะเนี่ยขับสายไปสายมาอยู่ได้ ใจเย็นนะครับพี่ปล่อยให้เขาขับไปเราต้องขับช้าๆเรายังไม่ผู้โดยสารอยู่นะครับ เออจะพยายามแล้วก็แล้วกัน โห รถคันนั้นขับอันตรายมากเลยอะ ชน เฮ้ย เว้อ ที่นี่ที่ไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้น อะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรากำลังโดนดูดลงไป ใครก็ได้ช่วยด้วย พ่อครับ แม่ครับ แจม อาแนม อาตาล ข้าวฟ่าง ย่าครับ ปู่ครับ ยื่นมือมาสิ เอ๊ะ ยื่นมือมาสิจอร์จ เสียงนี้มัน ปะ ปู่ครับ เอ๊ะ นี่มันที่ไหนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น และรถทัวร์กับผู้โดยสารคนอื่นล่ะ จริงสิ ถ้าเราโทรบอกคนอื่นให้มาช่วยเราก็ เฮ้ย โทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์รวมไปถึงกระเป๋าเสื้อผ้า หายไปหมดเลย ช่วยไม่ได้แฮะ เอาเป็นว่าเราลองเดินตามถนนดูก่อนก็แล้วกัน เผื่อจะเจอใครที่ช่วยได้ Chapter 1 Weed of Afterlife รู้เอาตรงๆนะ ไม่น่าเอาเพลงนั้นขึ้นมาเลย น่าจะใช้เพลงตึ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 งเหมือนเดิมอะโอเคครับสำหรับ Cage of Life ใน part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อ part ถัดไป แล้วค่อยเข้าสู่ chapter 1 part 1ใน part ในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปแล้ว save ก่อน โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ
ใครจะรู้ความจริงแล้วฉันรู้สึกเจ็บทั้งหัวใจ อยากหนีให้พ้นชะตาเพื่อหาใครสักคนที่คอยจะกุมมือฉันไว้ในวันที่หนทางมืดบอด